กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับมีข่าวมารายงานทุกท่านประมาณหนึ่งนะครับยังไงก็มาติดตามกันเลยดีกว่านะครับ ข่าวแรกครับทุกคนวินส์แม็กแมนเสียแม่ของเขาวิกกี้แอสคิว วิกกี้แอสคิวนะครับแม่ของวินส์แม็กแมนเนี่ยได้เสียชีวิตลงในวัยหนึ่งร้อยหนึ่งปีซึ่งเธอเสียชีวิตด้วยโรคชราครับในขณะที่กำลังพักผ่อนในบ้านพักของเธอที่เดอะวูดแลนด์ ก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ข่าวต่อมานะครับทุกคนเคิร์ตแองเกิลจะกลับสู่ WWE ที วี ในรายการของ The Kurt Angle Show นะครับเคิร์ตแองเกิลได้บอกว่าเขาเนี่ยจะกลับไปสู่ WWE อีกครั้งเพื่อสร้างเรื่องราวไปสู่ WrestleMania สามสิบแปด นะครับซึ่งเคิร์ตแองเกิลเนี่ยก็ถูกพบในช่วงของ Royal Rumble กับเชลตันเบนจามิน เคิร์ตแองเกิลบอกว่า ผมได้รับการติดต่อจาก WWE พวกเขาเนี่ยจะให้ผมเข้าไปมีส่วนร่วมในโชว์ประมาณเดือนหน้าผมตื่นเต้นมากและเฝ้ารอที่จะเห็นเรื่องราวที่ผมจะได้รับ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับบารอนคอร์บินใน WrestleMania สามสิบห้า นะครับเคิร์ตแองเกิลก็ได้ retire ออกไปและถูกปล่อยตัวจาก WWE ในปี สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากนั้นเขาก็มีข่าวว่าเขาได้รับการเสนอสัญญาจาก aew อยู่เป็นระยะระยะแต่ว่าเขาไม่เคยตอบรับมันนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้เห็นเขากลับสู่ WWE เร็วๆนี้ ข่าวต่อมาครับทุกคนริกแฟร์หย่ากับภรรยาวิลลี่บาโลนะครับริกแฟร์ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเขาเนี่ยได้แยกทางกับภรรยาของเขาอย่างเป็นทางการแล้วริกแฟร์ได้โพสต์ผ่าน Twitter ของเขานะครับแล้วบอกว่าจะเก็บความทรงจำที่ดีไว้และขอขอบคุณทุกอย่างนะครับที่อดีตภรรยาของเขาเนี่ยเคยทำให้ ริกแฟร์บอกว่า หลังจากที่ใช้เวลามาสักพักเวนดี้กับผมเราตัดสินใจที่จะแยกทางกันได้โปรดเคารพการตัดสินใจของพวกเราในครั้งนี้ด้วยผมจะเก็บความทรงจำที่ดีต่างๆไว้และขอขอบคุณกับทุกอย่างที่เธอทำเธอทำให้ชีวิตของผมเนี่ยดีขึ้น ข่าวต่อมาครับทุกคนโกเบิร์กจะกลับมาใน Elimination Chamber มีรายงานว่าโกเบิร์กจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในเดือนนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยถูกวางบทบาทให้กลับมาปล้ำใน Elimination Chamber ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งคาดว่าโกเบิร์กเนี่ยจะมาเพื่อท้าชิงแชมป์ WWE Universal Champion จากโรมันเรนซึ่งแมตช์นี้นะครับเป็นแผนที่เคยวางไว้เมื่อ WrestleMania สามสิบหก ปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยโรมันเรนไม่ได้เข้าร่วมนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โกเบิร์กเนี่ยยังเหลือแมตช์กับ wwe อีกแค่แมตช์เดียวนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยบอกว่าถ้า wwe เสนอจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ เขาก็ยินดีที่จะเซ็นเพิ่มนะครับ ซึ่งสัญญาปัจจุบันเนี่ยคาดว่าจะหมดลงหลัง Elimination Chamber นี่แหละ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับโกเบิร์กจะเซ็นสัญญาปล้ำแค่ สอง แมตช์ต่อปีเท่านั้น แต่ว่าสัญญาฉบับล่าสุดเนี่ยโกเบิร์กปล้ำถึง สาม แมตช์ต่อปี ข่าวต่อมาครับทุกคนเซมิเซนอยากจะใช้กิมมิคเดียวกับเบรตฮาร์ต เบรตฮาร์ตนะครับคือนักมวยปล้ำที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักมวยปล้ำหลายต่อหลายคน รวมทั้งนักมวยปล้ำชาวแคนาดาอย่างเซมิเซนด้วย ซึ่งเซมิเซนเนี่ยอยากจะใช้กิมมิคที่ใกล้เคียงกับเบรตฮาร์ตในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เซมิเซนบอกว่าผมอยากทำให้มันเป็นแบบร่วมสมัยหน่อยเพื่อเพิ่มความน่าสนใจลงไป ทำให้มันดูจริงจังมากกว่าตอนที่เบรตฮาร์ตทำในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เพราะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการปฏิวัติตามกาลเวลา มันคือสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน และไม่เคยมีใครทำนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การเป็นฮีโร่ระดับโลกและเชิดชูประเทศของตัวเองมันเป็นการปฏิวัติวงการ เราทุกคนจำมันได้ และมันยังเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมจนกระทั่งทุกวันนี้ ข่าวต่อมาครับทุกคน Brian Kendrick กล่าวขอโทษสำหรับความคิดที่ย่ำแย่ของเขา Brian Kendrick นะครับได้ขอลาออกจาก wwe เป็นเวลากว่า หก สัปดาห์แล้วก่อนหน้านี้ และในที่สุดนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับการปล่อยตัวจาก wwe สมใจ หลังจากที่ออกจาก wwe ครับเจ้าตัวก็ได้เปิดตัวใน aew อย่างรวดเร็ว ด้วยความที่ Brian Kendrick เนี่ยลาออกในฐานะของเจ้าหน้าที่โค้ชนะครับ ซึ่งทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกักตัวตามระยะเวลาแบบนักมวยปล้ำคนอื่นๆ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวจะได้สู้กับจอห์นม็อกซ์ลีย์ใน aew Dynamite สัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีคนพูดถึงเรื่องที่ Brian Kendrick ครับเคยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการกราดยิงในโรงเรียนในสหรัฐอเมริกา และพบว่าเจ้าตัวเนี่ยมีความคิดที่เลวร้ายในเหตุการณ์นั้น อีกทั้งเจ้าตัวเนี่ยยังมีการเหยียดเชื้อชาติอย่างเห็นได้ชัดนะครับทำให้โทนี่คานเนี่ยต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้ โทนี่คานบอกว่าเรารับรู้ถึงความคิดเห็นที่น่ารังเกียจและรุนแรงจาก Brian Kendrick เราไม่มีพื้นที่ให้กับคนแบบนั้น เราคิดว่าทางที่ดีที่สุดคือการดึงเขาออกจากโชว์ และเราจะแจ้งให้เร็วที่สุดเมื่อเราได้ทำการแก้ไขแล้ว หลังจากนั้นนะครับ Brian Kendrick ก็ถูกถอดออกจากโชว์ แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยวิลเลอร์ยูตะนะครับ และ aew เนี่ยก็ไม่พูดถึง Brian Kendrick อีกเลย หลังจากถูกถอดออกจากอีเวนต์นะครับ Brian Kendrick เนี่ยก็ออกมาทวิตขอโทษแฟนๆสำหรับความคิดเห็นที่ย่ำแย่ของเขาในอดีต ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นบทเรียนที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตของเขา Brian Kendrick บอกว่า ผมขอโทษสำหรับความเจ็บปวดและความอับอายทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคำพูดของผม สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่และไม่เคยเป็นความเชื่อของผมเลย ผมล้ำเส้นมากเกินไป ผมแสดงความคิดเห็นที่เลวทรามโดยไม่คิดถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น ผมจะอยู่กับความเสียใจนี้ไปตลอดชีวิต ผมขอโทษจริงๆสำหรับความเจ็บปวดที่ผมได้ทำลงไป ข่าวต่อไปครับทุกคนริโฮได้รับบาดเจ็บ ริโฮนะครับได้โพสต์ผ่าน Twitter ว่าตอนนี้เนี่ยเธออยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว โดยอาการบาดเจ็บของเธอเนี่ยคือกระดูกไหปลาร้าหักครับ เธอพยายามจะรักษาตัวและจะกลับมาปล้ำอีกครั้งอย่างแน่นอน มีรายงานว่าริโฮเนี่ยอาจจะต้องพักการปล้ำไปประมาณ สาม เดือนนะครับจากอาการบาดเจ็บครั้งนี้ ซึ่งเธอได้รับบาดเจ็บจากการปล้ำใน Battle of the Belt ของ aew นะครับในการชิงแชมป์กับ Britt Baker แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดครับว่าอาการบาดเจ็บนี้เนี่ยเกิดขึ้นในจังหวะไหน ทราบเพียงแต่ว่าอาการบาดเจ็บนี้ครับเกิดขึ้นในช่วงต้นแมตช์และริโฮครับก็ยังคงปล้ำต่อไปราว สิบสามถึงสิบห้า นาที โดยไม่แจ้งให้กรรมการหรือคู่แข่งทราบว่ามีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ไม่ขอจบแมตช์เร็วกว่ากำหนดแต่อย่างใด เธอยังคงปล้ำตามปกติครับแม้จะมีอาการบาดเจ็บที่ไหปลาร้าก็ตาม ก็ขอให้น้องหายไวๆนะครับ แล้วก็กลับมาสุขภาพแข็งแรงไวๆ ข่าวสุดท้ายครับทุกคน Shane McMahon ถูกไล่ออกจาก WWE ในตอนนี้นะครับดูจะวุ่นวายพอสมควรกับ Shane McMahon นะฮะ หลังจากที่ปรากฏตัวใน Royal Rumble แล้วเนี่ย เจ้าตัวก็ยังมี plan ที่จะเข้าร่วมศึกใหญ่ต่างๆ หลังจากนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Elimination Chamber หรือว่า WrestleMania แต่ด้วยที่ทีมงานหลายๆคนเนี่ยกลับไม่เห็นด้วยนะครับ โดยเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นจากที่ Shane McMahon ครับกลับมาปรากฏตัวใน Royal Rumble ถึงแม้เขาจะได้รับเสียงเชียร์จากแฟนๆ หน้าฉากนะครับ แต่ว่านักมวยปล้ำหลายคนครับไม่ค่อยพอใจกับการปรากฏตัวของเขาสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะทีมเขียนบทนะครับ ที่ถูกเปลี่ยนบทจนเละเทะทำให้แมตช์ใน Royal Rumble ในปีนี้เนี่ยเละเทะวุ่นวายแล้วก็ไม่สนุก ราวกับว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ build up ให้กับ Shane McMahon เท่านั้นนะครับ นักมวยปล้ำหลังฉากมีอาการไม่พอใจอย่างมาก เมื่อเห็นว่า Shane McMahon เนี่ยต้องการที่จะจัดการนักมวยปล้ำทุกคนนะครับ แล้วก็เหลือตัวเองไว้ในกลุ่มสุดท้ายของ Royal Rumble ในปีนี้ และเมื่อ Shane McMahon ทำให้ตัวเองนั้นเก่งกาจกว่า Big E หรือว่า Kevin Owens ใน Royal Rumble ก็มีคนออกมา complain อย่างมากมายในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งใน Royal Rumble ปีนี้เนี่ยสี่คนสุดท้ายที่เหลือก็คือ Brock Lesnar Riddle Drew McIntyre แล้วก็ Shane McMahon นั่นเอง หลังจากมีข่าวลือมากมายนะครับว่า Shane McMahon เนี่ยจะขึ้นปล้ำใน Elimination Chamber ที่ซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งอาจจะไปเจอกับ Bobby Lashley ใน WrestleMania ด้วยซ้ำ ก็ทำให้ทีมงานหลังฉากเนี่ยมีปัญหาอย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามครับมีรายงานว่าทางทีมเขียนบทเนี่ยเลือกที่จะไม่พูดเรื่องของ Shane McMahon ในการประชุม และเลือกที่จะจัดการงานในส่วนอื่นๆก่อน ตัวของ Shane McMahon ในตอนนี้นะครับได้สร้างความวุ่นวายหลังฉากเป็นอย่างมาก เขาทำให้ทุกคนหัวเสีย และเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่สนใจการทำงานของฝั่งครีเอทีฟครับ เปลี่ยนสิ่งต่างๆไปตามที่ตัวเองต้องการ จนกระทั่งวินส์แม็กแมนครับไม่มีทางเลือก ต้องส่งเขากลับบ้านในทันที และ WWE ครับก็ตัดสินใจให้ Shane McMahon เนี่ยออกไปจาก WWE แบบเงียบๆ ในตอนนี้นะครับยังไม่มีรายงานว่า Shane McMahon เนี่ยจะปรากฏตัวที่ค่ายมวยปล้ำอื่นๆ หรือไม่ แต่ตามข้อสังเกตนะครับ Shane McMahon เนี่ยยังมีธุรกิจอื่นๆ นอกเหนือจากธุรกิจมวยปล้ำอยู่ ดังนั้นเนี่ย Shane McMahon อาจจะไปโฟกัสกับงานอื่นๆก่อนก็เป็นไปได้นะครับ เอาละครับทุกคนวันนี้นะฮะก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านประมาณนี้ มากน้อยไปยังไงขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ และยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ